แน่ โจได้มือจะลี่
อ้าว สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือเก่าเนาะ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปหาเก็บแมงกันนะพี่น้อง เก็บแมงจีรีดจีนายเนาะ ค่อยมาแต่นาแล้วก็มาไต้แมงจิ้งหรีดอยู่เนาะ นี่ทางหลังนี่ ตอนนี้ก็อีแม่แล้วก็คือแล้วก็คือ ปั่นพาย
เข็นพาย
เข็นพาย ปั่นพาย เข็นพาย
เบิ่งโทรทัศน์ พายของเบิ่งโทรทัศน์แต่
จักสิเป็นจังได๋พี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิได้หรือบ่ได้ สิหมานบ่หมานเนาะ อาจสิไต้ไฟไต้โคมเก็บเอานำ ไปพี่น้อง ไปเบิ่งนำกัน ไปพี่น้องละ หาเลาะเก็บแมงจิ้งหรีดจีนาย จิ้งหรีด มันอาจสิมืดๆแด่เนาะพี่น้องเนาะ มา มา มาพี่น้องมา ทางหลังบ้านพี้แหละ หาเก็บแมงจิ้งหรีด ไต้แมงจิ้งหรีดนำกัน อันนี้ก็ นี่พี่น้อง ดอกไฟไต้แมงจิ้งหรีด เห็นบ่ ตอนนี้ก็น้องสายข้อยก็เลาะเก็บอยู่ อันนี้ก็เป็นฮางเก่าพี่น้อง ฮางเก่าที่ว่าข้อยเฮ็ดไว้ช่วงเดือนก่อน นี่พี่น้อง สิประมาณนี้ ก็สิหาเก็บก่อนเนาะ
เก็บเบิดแล้ว
<laughs> สบายดีเด้แม่ หมอนี่สบายดีเด้แม่
สวัสดีครับ สวัสดี
<laughs> ไปพี่น้องไป หาเลาะเก็บ เก็บแถวนี้ก่อนเลย แล้วจั่งเลาะบริเวณอ้อมแอ้มแถวนี้พี่น้อง อาจสิลายตาจักหน่อยนะพี่น้อง เห็นบ่ น้องแมงจิ้งหรีด โอ้ย นี่พี่น้องเห็นบ่ นี่แหละแมงจิ้งหรีด จับปั๊บ แต่ว่าตอนนี้มันก็ลงมาหลายเติบแล้วพี่น้อง ในฮางก็ได้ นี่พี่น้อง แมงจิ้งหรีด
พอได้ป่น
แมงจิ้งหรีดหรือว่าจิ้งหรีดเนาะ แต่ว่าส่วนหนึ่งเฮาก็จะหาเลาะเก็บเนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม แมงจิ้งหรีดนี่มันสิมาแต่ช่วงเดือนมืด แล้วก็อากาศสิฮ้อนๆพี่น้อง ถ้าว่าลมมันก็สิบ่มี ไปพี่น้อง เลาะเบิ่งทาง จีนายดำ จิ้งหรีดดำ เห็นบ่พี่น้อง มา ไปพี่น้องมาเบิ่งทางไปถือมาอันนั้นนะถือมากระทังมา เห็นป่ะพี่น้อง <laughs> นี่ สองตัว ตามถนนตามทางเลยพี่น้อง แต่เสียดายว่ามันมีรถมาแล้วก็ได้ รถใหญ่เหยียบ เอาเก็บตัวนะ นี่เห็นบ่
นี่ตัวนึง
นี่ ตามคลองตามทางนี่พี่น้องมันเห็นง่ายอยู่ดอกตอนนี้เพราะว่าเขา เฮ็ดทางไม้เกตทางไม้ นี่ตัวหนึ่ง มาจับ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 มาเก็บ จับตัวนะ เอาสีเหลือง นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง นี่ชีวิตที่ไหนดำ จับจับจับ นี่รักวัว นี่พี่น้อง น้ำหนักวัวนี่เลยพี่น้องจิ้งหรีดนี่ก็เลย แต่เก้ามันแพงนะพี่น้องจิ้งหรีดมันจักโลเท่าไหร่ก็ปังแต่เก้า โลหนึ่ง50,000เนาะ แต่เป็นเงินบาทก็100กว่าบาท นี่บ่พี่น้อง
50 60คุณ ไม่ธรรมดา
เอาง่ายๆก็คือประมาณ200บาทแหละพี่น้อง เอา
ไปไหนรอดไอ้น้อง
พูดทางพูดก็มีพูดไป
ไอ้น้องมันจะไปไหนรอด
ไปไป เอาไปทางไหนไป เก็บอยู่ทางในแล้วก็เก็บในห่างเนาะ แมงจิ้งหรีดนี่พี่น้องถ้าว่ามันฮ้อนอบเอามันบ่ล่มเนาะมันสิมาตลอด
มีมา
นี่บ่พี่น้อง
จ้างกับแมงดาดอกพี่น้อง
พูดคุบแล้วคุบแล้ว บินมาหาดอกไผ่นี่แล้วมันก็สิลงมานี้ เห็นปะ แซ่บพี่น้องโค ก็แซ่บทอดก็แซ่บ ขายก็เป็นราคา นี่พี่น้อง น้ำหางนี่ก็เฮาก็สิได้เก็บแล้วเนาะ เพราะว่าถ้าบ่เก็บ ถ้าว่าเฮานอนหลับปะมันก็สิบ่หยังเลย เอาเก็บ เก็บ เก็บ หัวหน้าเก็บ เก็บเสื้อนี่ เสื้อถัง แล้วก็ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน มาพี่น้องมาเบิ่งมาชม นี่พี่น้อง ถ้าหากว่าเฮาปะไว้เบิดคืนนี่ก็ห่วย ถือว่าได้หลายเด้พี่น้องเอ้ย
แล้วแมวแล้วสิมาเฮ็ด
แต่ว่าเฮายันหมายันแมวมานี่ เก็บมาแล้วหลักๆ อยู่ในห้างนี่ แต่ว่ามื้อเช้านี่บ่หยัง นี่แหละพี่น้อง แมงจีน่ายบ้านเฮา แมงจีน่ายเนาะ ทางพี้ฮ้องว่าแมงจีน่าย แมงจิ้งหรีดเนาะ จิ้งหรีดจีน่าย ทุกคนก็สิฮ้องนั่นแหละ จิ้งหรีด จิ้งหรีด
จิ้งหรีด
ระวังคว่ำเด้
แล้วเช้าเลยได้
เออ จะว่าแต่แล้วเช้าเถาะ เก็บ นี่คนเก็บก็ได้ นี่พี่น้อง ตอนนี้เก็บเข้ามา เอ้ย ได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอด สุดยอด ถือว่าตั้งแต่เฮ็ดมานี่ ถือว่ามื้อนี้เลยเนาะ <laughs> มื้อนี้เนาะ เห็นได้นะ เห็นหลายได้ นี่พี่น้อง ถือว่าสมควรอยู่ได้ ประมาณนี่พี่น้อง อ๋อ จ้ะ เห็นแม่ไปเฮ้ยแม่เบิ่งนี่เราก็ตื่นเลยเนาะ เราเอาแล้ว เราสิว่าแล้วเพิ่นนั่นแกว่า
ถ้าเบิ่งอีกมื้ออื่นสิได้ตื่มกันอีกหลายปานเลย
โอ้ย ไปอ้างอีแม่ก่อนเนาะ ลาสิว่าได้เลย อาจสิได้เจอนำเฮาอยู่บ่ ไปอ้างอีแม่ อ้างอีแม่ อ้างอีแม่ แม่ แทมแทมแทม ทึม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 
ได้บ่ เออ สิไปเยิง เอ้า ถือ อันนี้ได้ อันนี้นะ
น่า นี่แหละ บ่ปานนั้นว่ามีใต้ล่ะ ว่ามีใต้ น่า ว่าถืออีหลีว่าซั่น มันบ่ได้ใต้นั่นน่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะได้จบแต่เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจากคลิปใหม่ๆ พี่น้อง